หนุ่มมาลาบอะไรลาบขมสุก ขมสุกนะ เบิ่มเบิ่ม
ไม่เอาขมมากนะครับ
ได้เลย
จี๊ดนิดเดียวพอ
จี๊ดนิดเดียว แถมเบิ่มๆเลย โอเค จุดแก๊ส อ้าว อยู่ไส อ้าว เฮ้ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย แก๊สหมด เฮ้ย แก๊สหมด เฮ้ย มาแล้ว คั่วให้เรียบร้อยนะครับ นำเนื้อมาเสร็จปุ๊บแล้วก็คั่วใส่นี่เลย ขี้เพี้ย บ่มีอหย่างมากมาย ขี้เพี้ยไว้ก่อน 60 บาท ร้อย สุกแล้วเรียบร้อย ปรุง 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 พริกลงไป ขมพอดี เผ็ดพอดี อันนี้กินแบบสุกนะเฮ้ย บึ้ม เฮ้ย มีชื่อพ่อใครเปล่า ขมพอดี นี่ ลงไป ใส่ลงไป คน ลำๆ ฮะนะ เฮ้ย วันนี้ทหารบุกเว้ย เฮ้ย เพิ่งได้ลากลับมา โอเคเลย เดี๋ยวให้ลามา 1 เดือน ขอชิมก่อน ขมพอดี เผ็ดพอดี อื้อหือ เผ็ดอีกหน่อยเถอะ ในความคิดผมเผ็ดอีกหน่อยเถอะ จี๊ดจ๊าดแล้วแหละ
เดี๋ยวคั่วอีกนิดนึงครับ
ขอคั่วอีกนิดนึง ได้เลย ไม่มีปัญหา
คั่วตอนปรุงนี่แหละครับ มันอร่อยครับ
คั่วตอนปรุงมันจะหอมเนาะ
ครับ
ควันหุยๆ กลิ่นหอมๆ ขึ้นมาแล้ว ควันหุยๆ แล้ว จวด ใส่ถุง คุณนายผัก แยกถุง ลาบครับลาบ อันนี้เปิดบิล บิลแรกเลยนะ ต้มยังไม่ขึ้นเลย 60 บาทแบบคั่ว เยอะไหม
เยอะครับ
อันนี้เดี๋ยวเทใส่จาน คุณจะเห็นเลยประสิทธิภาพล้นถ้วยเลย ผักลาบอยู่ไส ผักลาบ จะเป็นประมาณนี้ น้ำจิ้มไปนำ
คอนเทนต์พี่สวยดีนะครับ ผมเข้าไปดู
โอ้ โอเคเลย 60 บาทครับ อย่างนี้เลย
น่าอร่อยมาก ผมลองกลับมา
ได้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับ หอมๆ เลยครับ ขอบคุณครับ โอ้ เรียบร้อยครับ ลาบครับ เปิดบิลวันแรก